จากการลงพื้นที่สำรวจพบว่ากลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกกระเทียมบ้านป่าป๋วย หมู่ที่ สาม ตำบลบ้านโฮ่ง อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน ได้ดำเนินการปลูกกระเทียมโดยได้รับมาตรฐานจากการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีหรือว่า จี เอ พี โดยกระเทียมที่ปลูกคือพันธุ์บ้านโฮ่ง ซึ่งเป็นกระเทียมพื้นถิ่นเฉพาะ หัวจะมีสีม่วงชมพู มีรสชาติเผ็ดฉุนร้อนแรง เป็นเอกลักษณ์พิเศษเฉพาะถิ่น ซึ่งแตกต่างจากกระเทียมที่ปลูกในภาคอีสานซึ่งจะมีสีขาว แต่ปัจจุบันพบว่าเกษตรกรได้รับผลกระทบจากการเปิดเสรีทางการค้า ทำให้ราคาผักเมืองหนาวของจีนที่ส่งเข้ามาจำหน่ายในไทยเฉลี่ย มีราคาถูกกว่าที่ผลิตในไทย สองถึงสี่ เท่า เนื่องจากต้นทุนการผลิตไม่สามารถแข่งขันด้านราคากับสินค้านำเข้าจากจีนได้ ประกอบกับปัจจุบันกระแสรักสุขภาพกำลังเป็นเทรนด์ที่ได้รับความนิยมในทั้งกลุ่มผู้สูงอายุและกลุ่มคนรุ่นใหม่ ส่งผลให้ธุรกิจเกี่ยวข้องกับสุขภาพ ซึ่งสอดคล้องกับวิถีการดำเนินชีวิตที่เป็นปกติใหม่ หรือว่า New Normal ได้รับความสนใจเพิ่มขึ้น ทางกลุ่มจึงมีความต้องการในการผลิตกระเทียมในรูปแบบอินทรีย์ เพื่อเป็นการเพิ่มคุณภาพและราคา อีกทั้งยังต้องการได้รับการรับรองมาตรฐานการปฏิบัติการที่ดีในการผลิตอาหารเพื่อความปลอดภัยหรือว่า จี เอ็ม พี และเมื่อสินค้าที่ผลิตได้มีคุณภาพที่ดีแล้ว ทางกลุ่มเกษตรกรมีความต้องการในการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้า หรือว่า Value Added การสร้างแบรนด์ที่มีอัตลักษณ์ การออกแบบบรรจุภัณฑ์ที่เหมาะสม และโดดเด่น การเพิ่มช่องทางการตลาดออนไลน์ทั้งในรูปแบบ บี ทู บี และ บี ทู ซี ผู้ดำเนินโครงการได้เล็งเห็นว่าโครงการนี้จะสามารถเพิ่มรายได้ พัฒนาชุมชนต้นแบบ สร้างวิทยากรชุมชน เพื่อถ่ายทอดและพัฒนากลุ่มผู้ปลูกกระเทียม และขยายผลไปปรับใช้ในการพัฒนาชุมชนอื่นต่อไปได้ แผนการดำเนินงาน โครงการนี้จะมีการบูรณาการจากหลากหลายศาสตร์ เพื่อให้มีการพัฒนาอย่างครบวงจร ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำไปจนถึงปลายน้ำ โดยมีแผนการดำเนินงานต่อเนื่อง สาม ปีดังต่อไปนี้ ในปีที่ หนึ่ง จะมีการถ่ายทอดองค์ความรู้เทคโนโลยีในการปลูกกระเทียมแบบ organic และมีการยกระดับแปลงปลูกให้ได้รับมาตรฐานขยายกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกกระเทียมแบบ organic ตลอดจนการถ่ายทอดองค์ความรู้และเทคโนโลยีในการทำเกษตรอินทรีย์แบบอัจฉริยะหรือว่า Smart Organic Farm ในปีที่ สอง จะมีการผลักดันให้กลุ่มเกษตรกรสามารถขอมาตรฐาน Organic Thailand ได้ และถ่ายทอดองค์ความรู้เกี่ยวกับมาตรฐานกระบวนการผลิต จี เอ็ม พี และคุณภาพสินค้าเกษตรแปรรูปให้มีความปลอดภัยและสามารถแข่งขันในตลาดได้ ตลอดจนมีการผลักดันให้กลุ่มเกษตรกรสามารถขอมาตรฐานกระบวนการผลิต จี เอ็ม พี ในปีที่ สาม จะมีการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการเกี่ยวกับโมเดลธุรกิจ และการบริหารธุรกิจอย่างครบวงจรทางด้านบัญชีการเงิน เช่น การคิดต้นทุน การตั้งราคา การคำนวณกำไร ด้านการจัดการ และมีการถ่ายทอดองค์ความรู้เกี่ยวกับการสร้างแบรนด์สินค้า การออกแบบฉลาก และบรรจุภัณฑ์ที่เหมาะสมและสอดคล้องกับอัตลักษณ์ของชุมชน ตลอดจนการเพิ่มรายได้ของชุมชน โดยการพัฒนาช่องทางการตลาดออนไลน์ และบนแพลตฟอร์มต่างๆ เช่น Facebook Instagram ไลน์ แอด TikTok Alibaba เพื่อให้ทันกับกระแสและสอดคล้องกับวิถีชีวิตในแบบ New Normal ทั้งในรูปแบบ บี ทู บี และ บี ทู ซี รวมไปถึงการสร้างวิทยากรชุมชน และศูนย์การเรียนรู้ในหมู่บ้าน โดยเมื่อดำเนินการโครงการดังกล่าวครบ สาม ปี จะส่งผลกระทบต่อชุมชนดังต่อไปนี้ ผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจ คือการเกิดการกระจายรายได้มากขึ้น ผลกระทบทางด้านสังคม ทำให้เกิดความเข้มแข็งภายในกลุ่ม เกิดการสร้างเครือข่ายร่วมกัน มีการพัฒนาคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของเกษตรกรให้ดีขึ้น ผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อม การทำเกษตรอินทรีย์ส่งผลให้สิ่งแวดล้อมในชุมชนดีขึ้น อีกทั้งยังสามารถเป็นชุมชนต้นแบบ เพื่อให้ชุมชนอื่นสามารถนำไปเป็นแนวทางในการพัฒนาชุมชนของตนต่อไปได้ ขอบคุณครับ